ไปดิ จักลูกเนี่ย จริง อุ้ย มึงจะเปลี่ยนกางเกงในตัวนี้ที กางเกงในตัวกี่ล้านมึงจะไม่แกเปลี่ยนไม่ได้กี่ยางต่างปีอย่างมึง ยางไม่จะมีอย่างมึง ประหยัดเอาเกินไปเลย จืดที่จุ่มปูแล้วปะนั้น พอเปิดเอ็นบ่ได้จักจี้มั้ง พี่จริงอุ้ย ให้ อย่าเรียกนะไม่จะอาบน้ำที่ โอ้เย่ อุ้ยให้อุ้ย ได้เรื่องได้เรื่องในเก็ตว่าก็วิจัย ดุดดักยางอย่างเจ็บนะ อย่ายกก้าเพราะนั้น โอ้เย่ โอ้เย่ my God darling ไอ้จริงจำไม่ได้ที่เดินเว้ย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  จริงโอ้ ตายเลยกูเปล่า เดี๋ยวกูแก้กูเปล่าแกท่านนะ ไอ้มึงอาบแล้วไหมฮะอาบน้ำแล้วไหมไม่อาบเตี้ยถ้ามึงอาบน้ำดับตัวแต่กูจะกูดไม่ต้องเลย หนังกราวอันเลยนี่กูแก่ตัดแล้ว จริงโอ้น้ำปลาวันทำไม่ดี ฮะน้ำปลาวันทำไม่ดีเตะตุ้มมาแล้ว ว้า เจงโอ้น้ำตัวเย็นปุกตี ไปดับเด็กเจ้านู่น จะได้เจ๊ไปว้า น้ำในองค์น้ำในองค์ยังแต่ว่ากูไม่ได้ตักไปให้เก็บกูเปล่าเดี๋ยวกูขึ้นไปเอาเองนะฮะกูขึ้นไปเอาเองอย่าขึ้นมานั่นนี่ขึ้นไปตอนหนึ่งแล้วนี่ว่าอย่าขึ้นมาเลย โอ้ อยากได้ตีก็จริงแบบว่า เหยียดแม่เหยียดอยู่มันไม่จูใจตั้นเลย ไอ้ยาลังกะ กูก็ลืมไอ้พูดออกมาแต่เดี๋ยวมันได้นึกไอ้นู้มัน เจ๊งเออมึงกล่าวกูสักปักก่อนนะเออ แม่ ไอ้ยา แมว แมวจ๋า แมว ด้วย ได้มาแต่ที่แยกน้องต้วน ไอ้แกลบมาแล้ว นึกกันดิ ฮะนึกกันดิ ที่จ้า ไม่ เจ็ด ไปเล่นนั่งยิกบ้านเคยมาแล้วเดี๋ยว ฮะ ไปเล่นนั่งยิกบ้านเคยมาแล้ว ไม่ปลื้มกูโรตัน แต่น้องทุกวันมันแต่กูนี่ไปอยู่บ้านแม่แล้วเลย เราจะกลายใบอยู่ ร่างกายก็จะกลายสมบูรณ์อยู่ นั่น จริง แล้วกันนี่ เรา อยู่เรานี่ปลื้ม กูเบื่อเลยพวกคนใจใจนี่ เอาได้เอาดีเอาทุกวันเอาไม่มิ่นไม่เบื่อ อันนี้เวลาเราไม่ให้ถึงเลยเล่รู้ทำริดปึ้งปังปึ้งปัง อันเล่หน้ายางรู้นี่คือไหนแต่ผมเมียไม่ให้แล้วกี้หน้าเราคอย พอคืนไหนเมียให้แล้วตรอยกี้บางเปียบ เดินปิ้วลมลอดโทษลอดโทษ เอาทุกวันกูนี่ไปอยู่ตาชีบ้านแม่แล้วเลยบ้าบ้า ตกลงกันแล้วเจ้าว่าอาทิตย์เอาได้ตรงวัน ตกลงกันแล้ววันไรมั้งวันที่มีจระอู วันไรก็มีจระอูวันพุธกับวันศุกร์ เอาได้แต่วันพุธกับวันศุกร์นี่ วันพุธได้ยังให้แล้ววันศุกร์ให้แล้ว อันเด็กคืนวันเช้ามาเที่ยวลูบลูบกำกำกูปล่อยยากเต็มไปตีงแล้ว วันนี้วันไรแกเที่ยวขึ้นมาแล้วมีจระอูไหมวันนี้มีแต่จระอูวันไรวันนี้แกมีจระอูได้คืนวันเช้าวันนี้ วันอาทิตย์โอ้พอแล้วจ้ะ งั้น ปรากฏอดอยากเด็ดหัวก็ช่วยได้เจี๊ยเจอแล้วแล้วก็ปวดบาไป